โอ้เล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งเจอบ้านสักทีเฮ้ยเพชรเก็บก่อนนะครับ อ้าว ดู เสียงอะไรเนี่ยไม่มีเลยมั้งไปดีกว่าเอาเฮ้ยโน ชิบหายเลย โอเคนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็รายการ LGT Lookgamemingthai นะครับวันนี้จะมาสอนการทำกับดักพื้นหายนะ ยิ่งกว่าพื้นหายอีกนะครับเนี่ย เป็นหลุมอย่างนี้นะครับมาเราจะมาสอนทำแบบเล็กๆก่อนนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ sticky piston นะครับแล้วก็นี่แหละครับพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าให้ดีเอาอันนี้ดีกว่าเอานี่มานะฮะ โอเคนะครับจากนั้นก็ให้เราทำการหานี่มานะครับเอาป้ายซิงนะฮะซิง ไม่ซิงนี่แปลว่าโดนเปิดแล้วนะครับไม่ใช่ทุย นะครับจากนั้นก็เป็นทรายอะไรก็ได้นะฮะทรายมานะครับแล้วก็ หีบกับดักนะครับ หีบเป็นอะไรเนี่ย หีบหนีนะครับ นะครับ ตรงนี้เลยเบยตรงนี้เบย จากนั้นนะครับเวลาเราขุดหลุมผมจะเป็นท่านนี้แล้วกันนะครับเพียงแค่นี้ก่อน ถ้าแต่คุณผู้ชมนะฮะว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งโหดอ่ะจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมเตือนนะฮะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ไปวางแผนแกล้งคนได้นะฮะ <laughs> นี่ครับแล้วขุดตรงนี้นะฮะนี่ขุดตรงที่วางอันแรกนะฮะ ขุดไว้อย่างนี้ครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะผมลองเทสเฉยๆนี่ไอ้เจ้า ให้มันแนวมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ เอานี่วางนี่นี่นี่ จากนั้นก็ นี่ครับตามแผนเลยนะฮะ นอกนั้นเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับ เอาไว้ปิดนะครับกบเกลื่อนความผิดทุจริตนะฮะ <laughs> เอาไว้เกรียนกันนะฮะ ปิดตรงนี้ อย่าให้ใครเห็นเลยทีเดียวเชียวนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะฮะ เอาไปทำกันได้ภายในเซิร์ฟไปแกล้งคนภายในเซิร์ฟก็ได้นะฮะแล้วแต่แบบประมาณว่าแอดมินอยากแกล้ง ลูก member พวก member อะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปแกล้งบ้าน ประมาณว่าทำแบบแจกพงแจกเพชรอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เอาทรายวางนี้นะฮะ นี่ แล้วก็นำกล่องวางเลย จะทำยาวกว่านี้ก็ได้นะให้คนเดินเข้ามาใกล้แล้วก็กดปึ๊บนะฮะ ตรงนี้ทุบไปทีนึงครับ ก็มาตรงนี้ นี่ นี่ ก็เลี้ยวมาหน่อยนะฮะเราจะเป็นนี่ นี่นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้ต้องมาด้านนี้นะครับ เพราะว่าไฟมันจะส่งกระแสไฟมาทางด้านนี้ ปึ๊ด มานี่นี่วิ่งวิ่งมานี่ ปึ๊บ ลงมานี่ ปุ๊บ ปุ๊บ เข้านี่ และนี่ก็จะทำงาน อันนี้ก็จะไฟดับนะครับ แบบประมาณว่าอันเนี้ย เห็นไหม ดูนะครับ ก็วางปุ๊บ ตรงนี้จะดับ แต่ถ้าเกิด ตรงนี้เอาดับ ไอ้ตรงนี้ไม่ดับ ไอ้ตรงนี้ทุบไม่มีก็ไอ้นี่ก็จะเปิดนะครับ เหมือนประมาณว่าอะไรอะ ต้องอย่างนี้ดิ นี่ นี่ตรงนั้นก็จะดับ ถ้าเกิดตรงนี้มีอีกก็ตรงนี้ก็จะดับนะฮะ ก็เป็นทอดๆไปอย่างนี้นะครับผม นะทอดๆ <laughs> มาเราจะมาลองเทสกับดักกันครับ ประมาณว่า จะเอาเพชร ไม่ต้องเอาเพชรอะ เอาอะไรล่อมันก็ได้แบบ เฮ้ยจะมา เย็ด เอาเนี่ย แล้วก็จะหล่นมาแบบนี้ครับ โอ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โจะโจะ